ปางเสด็จประเวศดาว ชลาลัย ทรงรัตนพิมานชัย กิ่งแก้ว พรั่งพร้อมพวกพลไกร แหนแห่ เรือกระบวนต้นแพรว เพลิดพริ้ง พายทองพระเสด็จ โดยแดนชน ทรงเรือต้น งามเฉิดฉาย กิ่งแก้วแพรวพันไร พายอ่อนยับ จับงามงอน นาวาแน่นเป็นขนาด ล้วนรูปสัตว์ แสนยากร เรือริ้วทิวธงสลอน สาครลั่น ครั่นคลื่นฟอง เรือครุฑ ยุดนาคหิว ลิ้วลอยมา พาพันพยอง พลพายกลายพายทอง ร้องโฮเฮ โฮเฮมา สรมุก มุกสีดาน เพียงพิมานผ่านเมฆา ม่านกรองทองรจนาง หลังคาแดงแย่งมังกรสมัทชัยไกร กับแก้วแสงแวววับ จับสาครเรียบเรียงเคียงคู่จร ดังร่อนฟ้า มาแดนดิน สุวรรณหงส์ ทรงผู้ห้อย งามชดช้อย ลอยหลังสิน เคียงหงส์ทรงพรหมินทร์ ลินลาดเลื่อนเตือนตาชมเรือชัย ไว้วงวิ่ง รวดเร็วจริง ยิ่งอย่างลม เสียงเศร้า เราระดม ห่มไทยเยิน เดินคู่กัน คชสีห์ที่ผาดเพ่นดูดังเป็น เห็นขบขัน ราชสีห์ที่ยืนยัน ขันสองคู่ ดูยิ่งยง เรือมาหน้ามุ่งน้ำแล่นเฉื่อยช่ำลำระหง เคียงมา อาชาทรง องค์พระพาย พายพันพยอง เรือสิง วิ่งเพ่นพ้นโจรตามคลื่น ฟื้นฟ้าฟองดูยิ่ง สิงลำพอง เป็นแถวท่อง ล่องตามกัน นาคาหน้าดังเป็น ดูเขม็นเห็นขบขัน มังกรทนพายพัน ทันแข็งหน้า วาสุกรี เลียงผางาเท้าโพนเพียงโจรไป ในวารี นาวานาอินทรี มีปีกเหมือนเลื่อนลอยพยม ดนตรีมีอึ่งอน ก้องกาหน คนแห่หง โหฮึกครึกครึกโครม โสมนัส
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ชื่นรื่นเริงทน กรีธาหมู่นาเวศ จากนคเรศโดยสาชน เฮิมหืนชื่นกระมน ยนมัชชาสารพันมี
เสร็จยังอ่ะ
ไปสามสองหนึ่งว่านะ มีเลย